เหรอ หมวยหิวฟูหมวยอยากกินฟู ได้ไหมหมวยกินฟูหน่อยได้ไหม
วันนี้น้องขายอะไรคะ
ไข่น้ำปั่น
เหรอขายให้ใครขายให้แม่หมวยอ่ะ
ใช่
เออ
อืมกินน้ำหน่อย
เออแก้วละกี่บาทคะ
สิบบาท
ชนแก้วค่ะชนแก้วแล้วนะคะ
สิบบาทเหรอคะ
ม่อนคะ
อืม
ห้าม
วันนี้น้องเป็นอะไรคะ
อยากเล่นของเล่น
พรุ่งนี้เดี๋ยวให้ยายเอามาให้โอเคไหมคะ
โอเค
นายจะนอนกันหรือยัง
ป๊าป๊าบอกแล้ว
จะนอนกันหรือยัง จะนอนกันหรือยัง
ขอบคุณค่ะ น้ำอะไรคะเนี่ย
จะนอนกันหรือยัง
น้ำปั่น
อ๋อ
เดี๋ยว
อืมอ๋อล็อกด้วยโอ้มีล็อกด้วยเดี๋ยวน้ำเตยขึ้นมา <laughs> โอเคค่ะหมดละค่ะอร่อยจังเลย อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย วัดใครยังคะ
ตามแล้ว
เท่าไหร่คะ
สิบแปด
เราห้องประหลอดอยู่ไหน
นางน้องเลยอยู่ข้าง
อ้าวเหรอ
อืมนางขับไป
รู้ด้วยเอ้ย แก้วแหลมแก้วแหลม โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ใช่ไหมคะ
มีอะไรอยู่แก้วลูกค้าบ้าง
เหรอ
ใส่อะไร
ข้างในมีอะไรผสมบ้างน่ะ เยอะแยะเลยสมุนไพรเลยมั้ยน่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ มันคือน้ำ
อ๋อมันคือน้ำปั่นเหรอคะ อะไรอะไรปั่นอยู่ข้างในน่ะ
นี่
ยายร้องไห้ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ร้องไห้
<laughs> ยายร้องไห้คิดถึงน้องเหรอ
ใช่
เหรอ
มีลูกค้า
<laughs> ขา
นายร้องไห้ยังไงนะโง่
นี่คนป่วยเหรอคะเนี่ยคนป่วยเหรอคะเนี่ย
นายร้องไห้ยังไง มีดอะ เอาไหม
จะได้กินหรือยังคะ
มีอะไรอยู่แก้วบ้างอาป้าเปิดดู
เนาะ เอ๊ะดูกันนะคะ อุ้ย อะไรเนี่ย
พุ่นพุ่นอะไรอยู่ในท้อง
มีอะไร
เอ้าอะไรน่ะ อะไรน่ะ <laughs> ฮะ อะไรคะ หมีภู
ไม่คู
เมื่อกี้น้องตามหาไม่ใช่เหรอ
มียุงก็ตัวเนื้อสี
ก็ชาร์จแบตไว้อยู่ตะกี้แบตหมด
หลายวัน
โมโหมาเปิดตะกี้หันยุงเอามา เอาหยับไฟออกเลย
อันนี้มันก็หลายวัน ห้องได้สี่วัน
อีกว่ากินน้ำตา
มีภูกินน้ำด้วย เออ
ไม่พูดอร่อย
เหรอฮะ หัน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  ไปไหนละ
ชั่งน้ำหนัก ที่ชั่งน้ำหนัก
ไหนชั่งน้ำหนักดิคะ กี่กิโลแล้วคะ ไหนตัวเองอะไรลองขึ้นชั่งดิอ่า เออ
ขึ้นมาขึ้น
มันไม่ได้เนี่ยเอาออกมา อะไรคะ
อย่าอย่าทำแบบนั้น
ยืนดีๆค่ะเดี๋ยว ยืนดีๆ
ยืนยืนดี
เท่าไหร่ สิบห้าจุดสามห้าจุดสามเจ้าสิบหก ลงมาครึ่งกิโล มากินข้าวไง
ๆตอนแรกมันเจ็บคอ
เสียงดังไหมคะ
แล้วเนี่ยต้องได้ไปเอาฟันเพื่อ
เออ หันหมวยฟันหลอไปดูหมวยดิ
ออก เจ็บหู